ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา ข้าขอ ประนดน้อม สักการ บูรพคณาจารย์เสียงดังกว่านี้ค่ะ ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวาน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเธอ ปัญญาวุฒิ กะเลเต เต ทินโน วาเท นะมามิหัง นักเรียนทั้งหมด ทำความเคารพ ขอบ พระคุณค่ะสำหรับป .3/3 นะคะจะดูตัวเองใน YouTube ค่ะพบกันใหม่ใน YouTube หน้านะคะสวัสดีค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ